ท่านผู้ชม นี่ ตาชัยปลาหมึกยัดไส้ตาชัยยัดไว้เรียบร้อยแล้วหมักหมูเยอะใส่ด้วยวุ้นเส้น เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ น้ำเดือด แต่ตาชัย เนี่ยใส่รากผักชี ต้นหอมไว้ละ เติมน้ำหน่อย น้ำจะน้อยไป นะ ปลาหมึกยัดไส้ ก่อนยัดเนี่ยจะก่อนใส่หม้อจะใช้บั้งหน่อยนะบั้งข้างๆเนี่ย เห็นไหม นะ เพื่อให้มันสุกทั่วๆกันเนี่ยน้ำมันเดือดนั่นอยู่แล้วใส่ลงไปเลย อย่าใช้ไฟแรงไฟอ่อนหมูข้างในมันจะได้สุกเนี่ย บั้ง เนี่ยบั้งข้างเนี้ย ใช้ไฟอ่อนๆ เนี่ยบั้ง เนี่ย แล้วใส่ไปเลย ทำไมบั้งแล้วมัน ข้างในไม่ค่อยสุกไง ข้างนอกสุกข้างในยัง นั่นนะเดี๋ยวเราเคี่ยวไปแล้วปลาหมึกมันจะแข็ง เนี่ยบั้งข้างๆเนี้ย มันจะสุกพร้อมกันพอดีเลย เนี่ย ไฟอ่อนๆไว้ เนี่ยแล้วหมูที่จะใช้ยัดไว้แล้วหมูมันเหลือนะจะใช้หมักแล้วก็วุ้นเส้น เหลือก็ใส่ไปเลยปั้นลูกใหญ่ๆเงี้ยอย่าไปปั้นลูกเล็กนะเนี่ยลูกใหญ่ๆเงี้ยใส่ไปเลย เปิดไฟอ่อนๆ เนี่ย ปลาหมึกยัดไส้ นี่ตั้งโอเดี๋ยวไว้ใส่ตอนเอาออก มีเต้าหู้ด้วย หลานชอบกิน จะใช้ช้อนฟองออกหน่อย ฟองมัน เราบ้างมันจะสุกง่ายน้ำจะเข้าไปข้างในมันจะสุกง่าย เนี่ยข้างนอกสุกแล้ว ข้างในก็สุกพร้อมกันเนี่ย ทำไมบ้างแล้วข้างในมันก็ สุกช้า มันจะแข็ง เดี๋ยวใช้ชิมหน่อย ใช้ได้เลย เต้าหู้ไข่ใส่ไปเลย นี่เป็นไง น่ากินไหมกำลังกินเลยเนี่ยแต่งตึงเลย นี่ อย่าลืมกดติดตามช่องตาชัยมีหนวดนะเป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดด้วย ต้มปลาหมึกยัดไส้ใส่เต้าหู้ใส่วุ้นเส้น เดี๋ยวมันตัวจะแป๊บ เนี่ยใช้ได้แล้วล่ะ ปิดไฟเลย ใส่ตั้งโอ กระเทียมเจียว ใช้ได้แล้ว นี่เพื่อน ต้มปลาหมึกยัดไส้กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ อย่าลืม กดติดตามช่องตาชัยมีหนวดเนี่ยนะ เป็นกำลังใจตาชัยมีหนวดด้วย ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ นี่ น่ากินมาก ไป เดี๋ยวกินข้าวแล้วหลานรอ